สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับช้างเผือกนะครับ วันนี้นะครับ นำพระดีๆพุทธคุณสูงนะครับ ความเก่าแก่นะครับ ของพระองค์นี้นะครับ เป็นพระนาคปกนะครับ เนื้อชินนะครับ กรุวัดพระศรีรัตน มหาธาตุนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อชินนะครับ ตะกั่วชินนะครับ อันนี้ สวยมากครับ เนื่องจากมีไข่นะครับ ปกขึ้นเต็มไปหมดนะครับ และข้างหลังนะครับ จะเป็นแบบ เขาเรียกว่า เอาผ้ามา นั่นนะครับมาตำเป็นลวดลายข้างหลังนะครับ แบบลวดลายข้างหลังนะครับ อันนี้ น่าจะสมบูรณ์นะครับ แทบสมบูรณ์นะครับ เป็นพระในพุทธศตวรรษที่ 17นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ พิมพ์นาคปรกนะครับ7 ชั้น มี7 เศียรนะครับอันนี้นะครับ อันนี้ครับไข่ขึ้น เต็มไปหมดนะครับ และมีแบบนะครับ1หน้าครับและ2หน้านะครับ เอาดูความเก่านะครับ ตรงนี้นะครับ ประเมินค่าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นพระที่ ครับ สวยงามนะครับ เนื้อชินครับ ดูครับ ขึ้นเต็มไปหมดนะครับความเก่านะครับ ศตวรรษที่17นะครับ ของแท้นะครับ 1,000,000% นะครับ ดูความเก่านะครับ เทพมาเห็นฐาน นั่งพระนะครับ เมินค่าไม่ได้นะครับ นาคปรกนะครับเนื้อชินนะครับ ดูนะครับ มีหน้ามีตามีปากนะครับ มีเสียนนะครับ มีแขนน้องแขนนะครับอกนะครับ ฐานนะครับ เต็มไปด้วยไข่นะครับ ความเก่านะพระอายุ เป็นพันปีนะครับ หายากนะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ รอยผ้าครับ ทำเพื่อ เป็นลวดลายนะครับ การหล่อหลอมทำพระแต่ละองค์นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ ความเก่านะครับ อันนี้นะครับ เก่าแท้ นะครับ เก็บสะสมนะครับ ความชอบนะครับส่วนตัวนะครับ เพื่อความบันเทิงครับ นี่จะล้านหน่อยนะครับ แต่ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ แต่ความสมบูรณ์นะครับของเนื้อพระนะครับ แน่นอนนะครับจัดจ้านครับ เนื้อชิ้นนี่โอ้โห สุดยอดนะครับ ความเก่าด้านข้างนะครับ การหล่อนะครับ องค์นะครับ องค์นี้ประเมินค่าไม่ได้นะครับ นาคปกลพบุรีนะครับ มีหน้าเดียวกับสองหน้านะครับ พระเก่ามากนะครับ เก่าไม่พูดถึงไม่ต้องพูดถึงนะครับไข่ขึ้นนะครับ พระเทนะครับ ความเก่าต้องมาก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขาเล่นหากันเท่าไหร่นะครับ ความเก่านะครับก็ รูปของ องค์พระนะครับ จะมีติ่งนะครับ นี่คือ ติ่งที่เขาเรียกว่า ในการหล่อนะครับ ไม่ได้ตกแต่งอะไรครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ อยากจะดูก็ ต้องไปดูช่องของสันขวานนะครับ ขอบคุณช่องสันขวานนะครับ ที่ ให้ดูนะครับ และศึกษาพระนะครับ และความเป็นมาของเรื่องราวของพระนะครับสมัยยุคก่อนนะครับ ติดตามย้อนหลังได้นะครับช่อง สันขวานนะครับ ขอบคุณครับ พระเป็นพระที่ดีนะครับ เรื่องราวดีๆของพระนะครับ ที่เก็บไว้สะสมไว้นะครับ ลูกหลานก็ได้รู้ว่า พระเก่าเป็นยังไงนะครับ อายุ เป็นร้อยๆเป็นพันๆปีนะเป็นยังไงนะครับ ขอบคุณนะครับ ที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok ช้างเผือกนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้600กว่าคนนะครับ ติดตาม685คน ครับดันให้ ถึง700ครับ อันนี้ก็คือไฮไลท์ที่สุดนะครับขององค์นี้นะครับ พระนาคปกนะครับ ที่มีอายุเก่าแก่นะครับ นาคปก ครับ นาคปรกลพบุรีนะครับ พระแท้นะครับ ดูง่ายนะครับ ให้บอกไม่แท้นี่เอาไม้จิ้มฟันจิ้มตาไปเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามดูนะครับ คลิปนี้เพื่อความบันเทิงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ช่องช้างเผือก Official นะครับ วันนี้ได้นำสิ่งดีๆ คือพระนาคปรกนะครับ เนื้อชิน กู่วัดพระศรีรัตนราชมหาธาตุนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เก่ามากนะครับองค์นี้ เป็นหาเท่าไรไม่รู้แต่รู้ว่าอันนี้ เป็นแสนนะครับ น่าจะเป็นล้านนะครับ องค์นิดเดียวนะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ พระแท้นะดูง่ายไขเต็มหมดเลยครับข้างหน้าด้านหลังนะครับ ช่วงนี้ระวังนะครับ ฝนตกนะครับ ยุงไข้ยุงลายยุงไข้เลือดออกนะครับ ระวังด้วยนะครับ ฝนตกเยอะมากนะครับ สุขภาพเป็นสำคัญนะครับ สวัสดีครับ